ประชุมครม.นัดแรกมีข่าวดีฮะเริ่มต้นด้วยพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพักหนี้เกษตรกรให้3ปีนะครับทั้งต้นทั้งดอก ลดค่าไฟให้นะครับจากเดิม4บาท45สตางค์ก็จะเหลือ4บาท10สตางค์ให้มีผลในรอบบิลของเดือนกันยายนนี้ ลดน้ำมันดีเซลนะครับให้เหลือลิตรละไม่ถึง30บาท เริ่มตั้งแต่20กันยายน ส่วนเงินเดือนข้าราชการจะมีการเปลี่ยนแปลงในการจ่ายเงินเดือนนะครับจากเดิมได้เดือนละ1ครั้งจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เดือนหนึ่งจ่ายเงินเดือน2ครั้งด้วยกันให้มีผล1มกราคมปีหน้าก็คือปี 2567 ให้ยกเลิกวีซ่าฟรีชั่วคราวเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับให้กับ2ประเทศก็คือจีนและก็คาซัคสถานดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับสำหรับการยกเลิกวีซ่าเข้าประเทศไทยชั่วคราวจะมีผลตั้งแต่ 25 กันยายนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 และมีการทิ้งท้ายนะครับก็คือเห็นชอบให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับทำประชามติเพื่อศึกษาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับ รายละเอียดต่างๆเมื่อสักครู่เนี่ยคุณเศรษฐาแถลงเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยลองให้คณะโฆษกเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะ